นี่คือกลยุทธ์ขายเครื่องเล็มขนน้องชายยังไงให้ได้ยอดขายปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ในแค่ สี่ ปี โดยที่เจ้าของเป็นผู้หญิงแล้วก็อายุแค่ ยี่สิบเจ็ด แบบ KAI Grooming เป็น product ที่ผมก็ใช้มาเป็นปีแล้ว ก็ต้องบอกว่าหลังจบจากการตลาดจุฬาก็ไปเป็นพนักงานอยู่อีคอมเมิร์ซเจ้าหนึ่งที่ทำให้มาเจอ partner อย่างคุณจูนและคุณโจสองพี่น้องเด็กอินเตอร์ที่จบนอกมาโดยต้นไอเดียก็คือคุณโจเพราะว่ากลับมาไทยแล้วหาซื้อเครื่องพวกนี้ไม่ได้เลยแต่ว่าที่ต่างประเทศก็คือเขาซื้อกันเป็นเรื่องปกติก็เลยสงสัยว่าแล้วชายไทยเขาเล็มขนน้องชายกันยังไงวะ แล้วก็ลอง survey ดูเลย สัมภาษณ์ผู้ชาย สามถึงสี่ร้อย คน ซึ่งก็ทำให้เจอปัญหาจริงๆ มันมีทั้งความรู้สึกรกรุงรัง มีกลิ่นอับ หรือบางคนเจอมังกรกินหมี่ แต่เขาดูแลไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยมีใครบอกว่าต้องทำยังไง หรือบางคนก็คือเคยใช้มีดโกนแล้วมันบาด ทีนี้พอเข้าใจปัญหา มั่นใจว่ามีตลาด ก็เลยเริ่มหาโรงงานแล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี กับโรงงานอยู่ เจ็ดแปด เดือน จนได้สเปคเครื่องเล็มขนน้องชาย ที่มีสิ่งที่เรียกว่า Safe Tech ก็คือมันจะป้องกันการบาด เล็มแล้วไม่คัน แล้วก็ไม่ทำให้เป็นขนคุด ซึ่งตอนนั้นในไทยย้อนกลับไปช่วงก่อนโควิดที่เล็มกันก็จะมีแค่กลุ่ม แอล จี บี ที ที่เขารักความสะอาดรักสวยรักงาม แต่ถ้าเป็นผู้ชายคนไหนใช้ก็จะ
เฮ้ย นายแมนปะเนี่ย
หรือไม่ก็
โหย นายแม่งโคตรหมกมุ่นเลยว่ะ
คุณเนยก็เลยถ้าเราทำให้ชายไทยรู้สึกว่าการเล็มหมออ้อยมันเป็นเรื่องปกติทำแล้วดีทำแล้วเหมือนดูแลตัวเองแล้วเราทำ product ที่ตอบโจทย์มาขายมันน่าจะดีนะแล้วตอนนั้นในไทยคือแทบไม่มีคู่แข่งอย่างเดียวที่ต้องแข่งก็คือทัศนคติของคนไทยในตอนนั้นที่จะต้องเปลี่ยนให้การเล็มขนน้องชายเป็นเรื่องปกติให้ได้แต่ถ้าจะให้แบรนด์เนี่ยออกมาพูดออกมาสอนเองเสียงมันก็จะเบาไปก็เลยต้องให้คนที่ลูกค้าจะฟังที่เป็นเหมือนเพื่อนหรือว่าพี่ชายเนี่ยมาพูดแทนก็เลยเริ่มคิดกลุ่มผู้ชายที่ดูบอลเขาฟังใครอ๋อเขาฟังพี่สเตฟานก็เลยส่งไอตัว KAI Grooming เนี่ยไปให้พี่ฟานแล้วพี่ฟานดันชอบก็เลยโอเคตกลงร่วมงานกันส่วนกลุ่มเกมก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากลุงไหนที่ลุงบอกเออผมชอบ product นะผมอยากให้คนไทยไม่มีหมออ้อยแล้วไหนจะมีกลุ่มผู้หญิงที่ซื้อให้แฟนกลุ่มแม่ที่ซื้อให้ลูกผู้ชายซึ่งกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มมันก็ต้องใช้วิธีการสื่อสารที่ไม่เหมือนกันทีมไข่ก็เลยต้อง custom brief info เป็นคนๆไปจนยอดขายก็เริ่มค่อยๆขึ้นจากต่ำกว่าสิบล้านปีแรกก็กลายมาเป็นเดือนละสิบล้านแล้วก็คิดต่อว่าโอเคแล้วจะทำยังไงให้ผู้ชายมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีกก็เลยซุ่มพัฒนาสูตรอยู่ปีกว่าแล้วก็ออกมาเป็นตัวไข่ cleanser ตัวทำความสะอาดน้องชายที่ตัวกลิ่นนำเข้าจากฝรั่งเศสที่ตอนนี้ก็ขายไป สองหมื่น กว่าขวดซึ่งส่วนใหญ่คนที่มาซื้อก็เป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้อเครื่องเล็มขนน้องชายไปแล้วแล้วก็เห็นว่าเออคุณภาพดีเชื่อมั่นในแบรนด์แล้วก็กลับมาซื้อซึ่งถ้าเรามาเจาะดูยอดขายของบริษัทเนี่ยปีแรกต่ำสิบล้านซึ่งปีนี้เข้าปีที่สี่ก็คิดว่าจะปิดยอดปีนี้ไปได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทแล้วก็ต้องบอกว่าตัว KAI Grooming เนี่ยผมก็ใช้ก่อนทำคลิปเนี่ยมาประมาณปีนึงแล้วก็จะบอกว่าไม่บาดจริงแล้วไม่เป็นขนคุดส่วนตัวเครื่องก็ใช้ง่ายเปิดเครื่องแล้วเล็มได้เลยแล้วแบตมันอึดมันไม่ต้องมานั่งชาร์จบ่อยๆใช้เสร็จแล้วก็เปิดก๊อกน้ำล้างได้เลยและไอตัวไซส์เวลาจับมันก็จับพอดีมือซึ่งทีเนี้ยพอแบรนด์เขา mass เขาก็เลยโดนก๊อปเพราะฉะนั้นเวลาซื้อก็อย่าลืมดูให้มันเป็นร้านที่ official จริงๆคือเขามีร้านเดียวเขาไม่มีตัวแทนผมก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนของแท้กัน